ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในรายการ NeonStronG Man เองนะครับผมแล้วเราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับผม <laughs> สวัสดีครับ Minecraft นะครับผมก็ ตอนนี้เราก็อยู่ในเอ่อซีรีส์ที่เรียกว่า Sky Bee นะครับผมหรือว่าโลกนี้มีแต่ผึ้งนั่นแหละนะครับเห็นคนเล่นเยอะดีนะผมก็เลยอ่ะมาลองดูมั่งนะครับผมก็เกิดมาก็จะมีโลกแค่นี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงดังไปไหนวะ อ่ะปิดไปเลยแล้วกันนะน้องเบิร์ดโอเคก็ อย่างแรก ที่เราต้องทำก็ตัดไม้เนาะย่อย่อ โอ้ยมา โอมลูกขึ้นเร็ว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 อ่ะโตสิลูกโตเร็วโตเร็ว เจ้าสปริง เฮ้ยท่านผู้ชมมันไม่โตอ่ะ มันไม่โตอ่ะ เอ้ยจริงดิมันไม่โตนะโอเคผมจะโตให้กูได้โอ้ โอเคเราทุบเลยนะก็ มันมันมีมอดทุบเร็วอยู่ผมใช้นะ เพราะว่าจะได้แบบทีเดียวเกลี้ยงต้นเลยนะ โอเค ไปเรามาคราฟโต๊ะคราฟนะครับผม นี่เป็นอันนี้ดีกว่านะ วางไว้เลยแล้วก็ วิธีการหาหินนะครับผมก็นั่งยองๆแล้วก็คลิกขวาเราก็จะได้เศษดินมานะครับผมซึ่งซึ่งบั๊กเหรออ๋อมาแล้วมาแล้วโอเค โอเค มาแล้วมาแล้วนี่และผมมีมาโครนะครับผมก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับ สะดวกสบายมาก <laughs> ก็แป๊บเดียวก็เราได้หินเต็มตัวนะครับผมก็ ถ้าจะคราฟแบบกดทีกด K กด K เรื่อยอย่างเงี้ยมันเสียเวลาใช่ไหมครับผมเราต้องกด ชิปแล้วก็กด K นะครับผมมันจะไปน่าจะมันน่าจะคราฟทีเดียวทั้งแถวนะครับผม แต่ก็ เออก็ก็ดีนะครับผมโอเคงั้น เรามา ทำ เอ่ออันนี้กันเกิดเลยดีกว่าเนาะ นี่ที่เขาเรียกว่า อ่า wart stone wart นะครับผมก็ ติด เอ่ออ่ะปรับเป็นในนี้แล้วก็ติด slab cobblestone ไป ก็ลากยาวไปก่อน โอ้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 ชิบหายละชิบหายละ โอเคดีขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง ขยายไปสัก เอ่อ เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าขยายไปสักห้าคูณห้าเนาะหนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเค โอ้เกือบหมดละ อ่าหมด ไม่เป็นไรครับทำได้เรื่อยๆนะผมก็ขอขยายเกาะก่อนแล้วกันนะครับผมขั้นตอนแรกก็ เอาเอาไว้อย่างนั้นก่อนแล้วกันมาเรามาปั๊มไม้ก่อนดีกว่า ไม้สำคัญเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว โอ้โหทำไมเออกว่าจะได้เนาะ นะ คือ งั้นเราต้องคราฟเป็นอันนี้ก่อนเลย อ่าฮุก นี่ ฮุก แล้วก็ตัดไปเลย ได้หนอนมาแล้ว ก็หนอนตัดไม้ นี่เกม Minecraft อัจฉริยะหนอนตัดไม้ได้ โอเคแล้วก็ ปั๊มเราต้องปั๊มเอ่อต้องเอา silkworm ใส่นะผมเพื่อให้มันเป็นแบบให้มันได้ใยมาเข้าใจไหมอ่านี่แล้วก็ปักไปเลย ตัวเดียวพอแล้วเราก็ทำอันนี้ก่อนนะ อ่าเชดก่อนเลย เอามาตั้งไว้ ตรงนี้ โอ้สลับร่วง อ่าอะไรครับเนี่ย โอ้ยเสียของฟรีน้อย <laughs> โอ้ยปวดหัว อืม ตกไปแล้วไม่เงยตามไม่ได้ด้วย อืมโอเค มันจะทำให้เราแบบเก็บของง่ายแล้วก็ใช้ของง่ายขึ้นนะครับผมโอเค มา เก็บของที่ไม่จำเป็น โอเคกด Quest L ขึ้นมาเราติ๊กก่อนเลยนี้ อ่า ไม่อ่านทั้งนั้นแล้วครับผมเพราะว่าใช้เป็นหมดแล้ว โอเคสตาร์ทนะครับผม อันนี้เรา silkworm ไอเนี้ยผมไม่ได้ที่จริงมันต้องมันมันต้องได้ไข่ใช่ไหมผมมันต้องได้ไข่แบบพวก spawn อะไรเงี้ยผมไม่ได้ว่ะเออนี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร อันต่อไปก็คือ string นะครับผมต้องทำ string แล้วก็ค่อยมาทำอันนี้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง เราต้องทำ hook ก่อน โอเค เราก็งึบลงมาเราก็จะได้แบบมหาศาลนะผม นี่เลย เยอะมาก แล้วก็ ทุบกับมือนี่แหละไม่จำเป็นละ เออไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงไม่เป็นไรช่างหัวมันเดี๋ยวมันก็เอ้ยมันจะร่วงให้เองหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ หรือมันจะไม่มีวันร่วงหรอวะ silkworm โอเคใส่ไปหนอน แล้วก็ครับเอ่อ furnace โอเค มาติดไว้ตรงนี้ดีกว่า นะเดี๋ยวรอบๆข้างเราเอาไว้วางแบบวางพวก chest ดีกว่าเนาะวางพวกหีบดีกว่า โอเค ต้องหา นี่ อ่านี่เป็นเชือกอ่าไม่ใช่ อ่าโอเคใส่นี่ไปก็ได้โอเคไม่ไม่ต้องอันนั้นอยู่โอเคทุบเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเคแล้วก็ ติดลงไปต่อแล้วก็ทำการแยกไม้ครับเผาแม่งเลยลายนี้ก็เอามาใช้ก่อน โอเคแล้วมันก็ไปรวมในนี้ว่าแล้ว ไม่เป็นไร ทำเอ่อ ที่เขาเรียกว่า มันมันชื่อว่าอะไรนะ S A S E นี่ Switch ใช่ไหมไม่รู้ผมอ่านผมว่าอังกฤษอะว่าง่ายๆอ่าไม่เป็นไรก็ ก็เอาเก็บโอเคแล้วก็ทำอันนี้ปึ๊บโอเคทำ เป็นเอ่อเป็นใยนะครับผมนี่ เป็น string mat โอเคแล้วก็วางติดโอเค แล้วคราวนี้เราก็สามารถจะกองแบบ พวกแร่อะไรพวกนี้ได้แล้วนะครับผม แต่ว่านี่เป็นขั้นแรกนะมันก็น่าจะมันจะกองได้แต่ flint นะครับผม flint อย่างเดียว ใช่เป็นมันเป็นแค่ขั้นแรกอยู่เราก็ต้องอัปเกรดไปเรื่อยนะครับผมมันมีถึงระดับเออระดับ Nether Star ใช่ไหมน่าจะระดับนั้นเลยนะครับผมโอเคแต่เราก็ต้อง เออโอเคปักให้เกาะมันสว่างก่อนโอเคดูดี อ่า ก็ เริ่มปั๊มเลยดีไหม เออเรามาโคหินจริง <laughs> แป๊บเดียวเท่านั้นเลยครับผมอืมแล้วก็กด K ปึ๊ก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  นี่เลยได้มาเยอะมากนะเราก็จะสร้างเป็น hammer นะครับผม เพื่อมาบดไอ้พวกนี้ เพื่อมาบดไอ้พวกนี้โอเค เห็น achievement สิ และเราก็ควรสร้างไว้นี้ด้วยครับเผื่อฝนมันตกโอเคแต่ผมทำให้ก่อนเลยดีกว่า อ่าไม่พอว่ะ ชีพหายโอเค ต้นใหญ่ด้วย ตัดกับมือแล้วกัน นี่ ไม้มา ยี่สิบอันโอเค อู้ได้แอปเปิลด้วย เยี่ยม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  โอเคผมว่าเราเราทำเตียงก่อนดีกว่านะอ๋อใช่ลืม มันดึงมาจากไหนนี้ด้วยอ๋อ ลืมไปเลย นี่มันดึงมาจากไหนนี้หมดเลยโอเคโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม เผาไปเลย โอเค ก็เอาถ่านทั้งหมดยัดลงไป อ่าฮะ อ่าอย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บอ่า อันนี้เอามาไว้ตักน้ำได้นะผมถ้าฝนมันตกนะครับก็ มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสอยู่เหมือนกันแต่ผมขอขึ้นไป ตีนี่ก่อนโอเคเอาของมาให้ฉันอ๋อใช่เราจะครับที่นอนเนาะลืม ที่นอน ปึ๊บ โอเค ได้ที่นอนละ นอนในบริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนอนเลยแล้วกันนะผมคือแรกหลับแล้วครับผมคือแรกจบไปละ ครับคือแรกจบแล้วนะครับผมนี่ตื่นละ โอเคต้นไม้ปักไว้ โอเคแล้วเรามาเริ่มอันนี้ก่อนเลยดีกว่าเนาะอ่า ตั้งหิน นะแล้วก็ ใช้ไอ้นี่ เพื่อเพิ่มแบบความสะดวกสบายยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะ แต่เปลืองทรัพยากรมากไม่เป็นไรเรามีมาโครไงกด กดจึ๊กเดียวก็ตีปุ้งได้ละได้ ได้กาเวลมานะครับผมแล้วเราก็เอาไป ย่อยด้วยความเร็วแสง มีเครื่องเดียวแต่ก็โหดได้ครับดูดิ <laughs> เดี๋ยวมีเครื่องเดียวแต่ก็โหดได้ นี่เลย แล้วก็ทำหลายๆเครื่องได้นะครับ เอามาล้อมกันอะ drop ของดีมากขึ้นนะครับ โอเค เอามาอัพอัปเกรดกันเลยดีกว่า อันนี้มา อัปเกรดเป็นระดับ นี่ ระดับ flint นะครับผม flint mask โอเค มันจะมีโอกาส drop เยอะกว่าเดิมนะครับผม ในอะไรพวกนี้ถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆ มันมีถึงขั้นเอ่อผมกด L ให้ดู นี่เลยมีถึงขั้นแบบนี่ Nether Nether Mask เลยนะครับผมก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ เอาเอ่อต้นไม้นะครับ ไปยัด ยัด ยัดหมดเลย ต้องใช้ประมาณไอ้ตรงนี้มันต้องเป็นหนึ่งพันนะครับผมไอ้นี่มันต้องเป็นหนึ่งพันอ่ะ แล้วก็ได้มา รอหนึ่งร้อยปุ๊บ โอเค ได้เป็นดิน เราต้องใช้ต้นไม้ เราต้องใช้ sapling ยานะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดอันนะครับผม แปดอันถึงจะเต็มนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เราจะปลูกทำฟาร์มตรงนี้แล้วกัน โอเค ปักเขาให้ โต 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 ลูกโต โต โตด้วย โตให้หมด โอเค โตหมดแล้วง่ายหน่อยทีนี้ ก็ขุด โอเค ขุด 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 มือทุบไม้นั่นแหละ นี่ อุ้ย เกือบปิวตกไป เอ้ย ปิวตก หล่นสิ เออ โอเค แล้วเราก็ขอทำอันนี้เพิ่มดีกว่านะผม นี่ ปึ๊บ ได้กี่อันนะ พูดได้นิดเดียวเองเหรอ เอาไม้มาให้หมด โอ้ เราก็มีไม้เยอะเหมือนกันนี่หว่า โอเค ก็ทำไปเลยแล้วกัน นี่ เสียละ มันต้องใช้ทั้งหมด สิบสอง อันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดที่แบบ ที่มันสามารถทำได้ทั้งหมดนะ สิบสอง อันทั้ง โอเค เก้าอันแล้ว โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า โอเค ตั้งไว้เลย อย่างนี้ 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 โอเค ได้ได้อีกแถวหนึ่ง ได้ ได้เป็นสี่ สี่คูณสี่นะ ผมจำไม่ผิด มันระยะมันประมาณนั้น แล้วก็เอาไอ้นี้มาคราฟให้หมด โอเค ปึ๊บ แล้วก็อัปเกรดไปเลย ต้องใช้อันนี้ได้สักสองอันเอง หนึ่ง สอง โอเค ได้สองจึง ไม่เป็นไร อึ๊บ ติดไว้ แปะ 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 ขาดอีกหนึ่ง สอง สาม โอเค ขาดอีกสามอัน แล้วก็ทำอีกสามอัน หนึ่ง โอเค ครบละ อ๋อ ผมตาถั่ว มองไม่เห็นอันนี้ โทษ โอเค แปะหนึ่ง สอง สาม โอเค ครบ นะ เอาละ วิธีต่อไปก็คือ เราก็ต้องเริ่มแบบ อ่าเริ่มปั๊มอ่าปั๊มไอ้นี่นี่ iron นะครับผมหา iron ให้ได้นะครับเราจะได้แบบมีถังน้ำนะครับผมเอาไปตักนู่นตักนี่ได้นะครับผม ต้องโยนใส่ในน้ำแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้โอเคแต่นั่นแหละมัน ช่วงแรกนะช่วงแรกมันก็ craft ยากอยู่แหละ โอเคไม่เป็นไรงั้นเรามา เริ่มลงมือทำภารกิจของเราเลยดีกว่า ก็คือการที่แบบเราวางมั่วๆแล้วก็เอา นี่ทำนะครับผมแล้วก็เอ้ยเรามาปั๊มเลยดีกว่ามาความสนุกดูนะครับดูความสนุกนะครับ อือหือตกโลกแล้วด้วยชี้หายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ของตกโลกอย่างนี้ไม่ดีไม่ดีโอเค คงไม่ตกแล้วสินะไหนลองไหนเราเทสสักทีดิดูปึ๊บ อ่าโอเคไม่ตกแล้วไม่ตกละแล้วก็ปึ๊บ <laughs> มีมาโคมันดีจริงแป๊บเดียวหมดนะครับผม เราได้เอ่อ iron มาแค่อ่าอันเดียวเองเหรอโอ้น้อยมากเลยเอ้ยได้แค่มาแค่สองอันเองโอ้โห กับแรกนิดหน่อยโอเคเราเราเอ้ยเราไม่ต้องสร้างกล่องก่อนยัดไว้ในกล่องเดียวละยัดไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ย เก็บเข้ากล่องเลยโอ้ผิดพลาดโทษโทษไม่ยัดเข้าไปนั้นเฉยเลยโอเค แล้วเราก็มาอัปเกรดอันนี้ดีกว่าแมสอันนี้เหลือเฟือเลยเยี่ยมติดกลับไปแล้วคราวนี้เราก็จะมีโอกาสแบบเพิ่มเหล็กมากขึ้นนะผมเป็นทวีคูณเลยนะครับเออมีโอกาสได้เหล็กมากขึ้นแล้วคราวนี้ก็ทำไงครับผมปั๊มต่อดีครับชิป เค ไปเลยนี่เต็มตัวอีกแล้ว แล้วเราก็ ไม้เราน้อยนะเพราะเฮ้ยแต่ผมว่านะ รู้ผมรู้สึกว่าไอของผมอะ ไอ seed ของไอไม่ใช่ seed ดิเออมันเรียกว่า sapling อะแม่งโตช้ามากๆเลยแบบ ทำไม่ทำไปนี่ตั้งนานแล้วโตแค่นิดเดียวเองหรือว่าเพราะผมปักไฟด้วยวะ เออหรือเราปักไฟนิดเดียวมันเลยโตนิดเดียวโอ้ my god โอเค แล้วถ้าเราจะทำน้ำล่ะ water ต้องเอาใบไม้หรือไม่ก็ต้นไม้ไปเผาโอเคกับอ่า มันเรียกว่าอะไรนะอันนี้กุบบี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยทำเอ่อโทษทีผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะผมก็ พอแบบพองูปลาปลานะเพราะเคยเล่นมาแล้วโอเค อ่า เก็บไว้เก็บ โอเควิตอนนี้เราหิวละปิ้งหนอนปิ้งหนอนกินหนอนนี้ silkworm silkworm มันได้เท่าไหร่ มันได้ประมาณขีดหนึ่ง โอ้มันมันได้หนึ่งขีดกับ กับหลอดเหลืองอะถือว่าเยอะมากเลยนะเฮ้ยอะไรวะดวงไฟมันปุ๊บมา เป็นเพราะไอ้นี่อะ ผมไม่แน่ใจฮะ โอเค งั้นเรามาทำอันนี้ต่อหน่อยดีกว่าครับผมปั๊มไอ้นี้อ๋อ ผมลืมฮะเอาอันนี้มา ปุ๊บ อ่าโอเค ไอ้ผมเห็นนี่อยู่นี่ไง cobblestone generator ผมเห็นอยู่ โอ้โหแต่ว่าต้อง ก็อีกไกลอยู่พอสมควร ต้องมีถังน้ำแบบเป็น lava bucket แบบเป็นอย่างนี้เลยโอเคโอเคห้ามใช้อย่างอื่นด้วย อ่าแปลว่าเราต้องมีแร่เหล็กก่อนนั้นเราก็ปั๊มรอเลยครับผม ปั๊มรอเลย โอเค ปึ๊บอ่าติด โอเคโอเคได้มาประมาณสองกองกับอีกเกือบเต็มนะครับผมโอเคหาเลย แร่เหล็กจงมาโอ้พิตัน ไอพิตันลาซูรี่มาอย่างเยอะเลยนะครับผมโอ้ ลาพิสลาซูรี่เออพิตันเหรอไม่ใช่โอ้เราได้แร่เหล็กครบแล้วเย้ แร่เหล็กครบแล้วนะทุกคนนี่ แร่เหล็กได้มาสิบแปดรวมอันนี้ก็เป็นยี่สิบโอเคงั้นเรา กด craft เลยกดตัว K นะครับผม craft แร่เหล็ก ห้าอัน อันนี้ปิ้งนอนอยู่ไม่เป็นไรเราก็ ตีอันใหม่แล้วกันโอเค แล้วก็ติดใกล้ๆกันเลย นี่ แล้วก็ใช้อันนี้แป้งเขาให้ เอาละรอเหล็ก ปุ๊บ โอเค มาถึงไหนแล้ว อืม ผมทำท็อตแล้วแล้วก็ เราทำอันนี้ด้วยกว่าเออมันชื่อว่าอันเนี้ย มันเป็นเครื่องที่แบบทำน้ำนะครับผมต้องเอาเทียนเอาท็อตจ่อตรงตูดมันแล้วก็ทำน้ำออกมาได้ โอเคต้องใช้แบบไม้เต็มรูปอย่างนี้สองอัน ใช่ป่าวะ เออเราเราก็พิมพ์ได้นะทำไมเราไม่พิมพ์ โอเคต้องใช้ไม้เต็มรูป สี่อันสลับตรงกลางแล้วก็ไม้สติ๊ก อีก สองข้างเป็นขาเป็นฐานเป็นขาให้มันโอเค เอาละนี่ไงได้มาแล้วปึ้ง โอเคแล้วเราก็ มองหาที่ดีตั้งอันนี้ ใส่ข้างบนนะครับผมแล้วเราก็ ถ้าเราอยากได้น้ำก็ นี่ ยัดลงไปเลยแต่นี้รอนานมากรอโคตรนานเลยแหละเพราะว่าน้ำมันต้องเพื่อนๆเห็นตรง เอฟ water ไหมผมเออตรง water มันต้องเป็นหนึ่ง C ก็น่าจะเป็นหนึ่งเซนติเมตรอ่ะไอ้นี่มันยังเป็นหนึ่งไอ้มิไม่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะในหน่วยน้ำมันหน่วยปริมาณเออหน่วยปริมาณอะ มิลลิลิตรเออมันเป็นมิลลิลิตร ไอ้นั้นน่าจะต้องเป็นหน่วย C นะผมในที่ที่น้ำธรรมดาครับ water มันต้องเป็นหน่วย C ใช่ไหมหน่วย C มันต้องเป็นแบบนี่นี่เออหนึ่งพันมิลลิลิตรนี่แหละ ไม่รู้เรียกงี้หรือเปล่านะในศัพท์ Minecraft ของไอ้เนี่ยเพราะผมไม่รู้เหมือนกันนะผมเรียกว่ามิลลิลิตรแล้วกันเนาะ โอเค สีวอร์มเหล็กอ่า เราได้เหล็กมาแล้วนะครับผมเข้าสู่ยุคเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็มีเวลาสมควรแล้ว ยี่สิบห้านาทีนะผมอาจจะไปตัดเหลือสักประมาณสัก ประมาณสิบกว่านาทีนะผมก็นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ ฝาก คลิปช่องน้อยๆเป็นดวงจิตดวงใจด้วยนะครับผมก็สำหรับเกม Minecraft นะครับในโหมด อ่า Sky Bee นะครับผมโลกนี้มีแต่ผึ้งแต่ว่าไม่เห็นมีผึ้งแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรสักตัวนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย อ้าวไปสิ